จะลงไปยังไงเนาะโอ้โห กูจานระวังจาน โอ้ ยังเสียวเลยปะเนี่ย โอ้ มันเป็นไรนะ พื้นไม่เสมอพี่น้อง หินทั้งนั้น ระวังอาจารย์ระวังระวัง พื้นไม่เสมออาจารย์ จะเดินมั่วตัวบ่ได้เด้อันตราย โอ้โห หินครับมีแต่หินพี่น้องเอ้ย เสียงนะดูดูดูฟังเสียง อุ้ยงะ เจอหินนี่เอา เคลียร์ริ่งกันต่อครับจานกิจ กวนให้เรียบเด้อ อุ้ย มุ่งกี่หลวมแล้วจะเจอหินเนี่ย จานกิจขาโหด กลับมาอีกแล้ว ระวังจานระวัง ดียังมีทางให้เดินเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย มันไม่ค่อยเสมองัดหินแล้วมาเนี่ย โอ้หินไม่เสมอพี่น้องเอ้ย จานกิจจะเดินยังไงเนี่ย โอ้ย หินทั้งนั้น จะเดินที่ท่าไหนบัดเนี่ย อุ้ยงานยากแล้วเนี่ยเดินยากแล้วบัดนี้เดินยังไงนอกบัดเนี่ย พื้นไม่เสมอครับพี่น้อง โอ้หินทั้งนั้นครับหน้างาน กำลังตัดเขาอยู่ อาจารย์กิจจะเดินยังไง อุ้ย มาดูกันครับว่าจะปรับที่ปรับทางกันยังไงเนาะ มีแต่หิน งานหินอีกแล้วอาจารย์กิจ โอ้ ไม่เคยเห็นสบายจริงครับ งานของอาจารย์กิจแต่ละงานเนี่ย ดันไม่ไปเลยหิน จะลงไปท่าไหนอาจารย์ พื้นไม่เสมอด้วย ดูครับอาจารย์กิจจะลงท่าไหน จะลงทางไหน มันไม่เสมอเนาะนะครับ ดินทำทางก็ไม่มีด้วย มีแต่หิน ต้องใช้หญ้าครับ หญ้าที่กวาดนี่แหละพี่น้องเนี่ย เช็คที่เช็คแล้ว ต้องงัดออกไหม ดูครับดู ว่างานแบบนี้พื้นที่ไม่เสมอแบบนี้เขาจะเดินยังไงนะครับ ดูเด้อนะครับ ไอ้หนุ่ม Sany ดูครับ อาจารย์กิจจะไปทางไหน ดูเด้อ ยังไม่ไปครับ ยังไม่ไป อุ้ย อาจารย์ อุ้ย อุ้ย โหดแท้อาจารย์ อุ้ย ควัน อุ้ย อาจารย์กิจ โหดเกิน จะเล่นหินแล้วบาดเนี่ย เอ้า กำลังตัดทางครับพี่น้อง ไม่มีทางไป อุ้ย สุดๆ โอ้ จะไปยังไงอาจารย์กิจ ตัดทางขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่มีทางขึ้นครับ อู้ เสียว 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 เหวนะ เหวเนี่ย เขานะ ไม่ไหลเขาพี่น้อง พลาดมาตกนะ อันตรายครับ อันตราย อุ้ย อาจารย์กิจ หินพื้นที่ไม่เสมออีก พื้นที่จำกัดพี่น้อง ดูอะ เสียวขนาดไหนอะ ข้างล่างเป็นเหวนะครับ อุ้ย เสียว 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 เอา โอเคครับพี่น้อง